ม อ่าเปิดเลยจ้าเปิดเลยเต้นกินรำกินเปิดเลยจ้าหยิบเลยจ้า หยิบเลยหยิบเลย
อ่าแล้วก็คุยตกลงกันด้วยนะคะ
เต้นกินรำกินตกลงเลยจ้าเต้นกินรำกิน
อุ้ยรีบถ่ายเลยอ่ะ
อุ้ยถ่ายเลยอ่ะอุ้ย กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย เปิดเลยจ้าเปิดเลย ใครยังไม่กินก็ใส่ถุงได้นะใครยังไม่กินใส่ถุงได้นะ
พี่จะใส่ถุง
ใครไม่กินก็ใส่ถุงได้ ใส่ถุงได้จ้าใส่ถุงได้
แต่อย่าลืมกวาดคอนะพี่
มาป้าแต๋วกินขนมพี่กินขนม
มะนาวหน่อยเกลือหน่อย
ขนมขนมขนมอร่อยอร่อย
พอพี่กวาดลงไปปั๊บพี่จะเห็นว่าเป็นเม็ดเม็ดตรงคอพี่
จ้าใครไม่กินเราใส่ถุงไว้นะใส่ถุงไว้นะใครไม่กินเราใส่ถุงกลับบ้าน มีถุงเรียบร้อยใส่ถุงกลับบ้าน
ค่ะ ขอบคุณครูต้านะ
ไปเลยจ้าไปเลย ใครไม่กินใส่ถุงกลับบ้านได้นะ
ปิ่นหนึ่งมาให้กินนะคะ เราเอากับ
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมเยี่ยมเนาะเยี่ยมเยี่ยมโอ้ อร่อยอร่อย อร่อยมาก
คุณต้าแล้วเกิดอยากจะเลี้ยง
อร่อยมาก เอาเลยจ้าเอาเลยโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงฮะ
ลุงขาลุงขา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
ลุงขาลุงขา
อ่าอ่าอ่าโอเค โอเควิดีโอจ้าวิดีโอ วิดีโอกินได้เลยจ้าวิดีโอ
ต้า หันมาทางนี้หน่อยกล้วยฉาบของพี่นิดนะคะ
ว้าว โอ้ยมีกล้วยฉาบด้วย
อ่า
มีกล้วยฉาบด้วยมีกล้วยฉาบด้วยมะม่วงเบาด้วย
มะม่วงเบา มะม่วงเบาด้วย
มีมะม่วงเบาโอ้ยวันนี้เต้นกินรำกินนะเนี่ยโอ
มะม่วงเบา ผมไม่ได้ไม่ได้โชว์ไปไปกินกับ
้ สนุกสนานเฮฮาเต้นกินรำกิน
เต้นกินละติงไม่ได้โชว์
เต้นกินรำกินจ้า
อันนี้กล้วยอะไรนะเอ้ยข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
อร่อยอร่อย
ข้าวข้าวเกรียบ
มันมันไม่ตกหนักหรอกแต่มันจะไปปล่อยอย่างนี้แหละไปปล่อยหน่อยๆสนุกสนาน สนุกสนานเฮฮา สนุกสนานเฮฮา กินเลยจ้ากินเลย ร้านนี้เต้นกินรำกินจ้า ร้านนี้เต้นกินรำกิน เต้นกินรำกิน
ตายแล้วบอกกำลังเคี้ยวงับงับพอดี
<laughs>
ฮะ นึกตอน
อร่อยมาก
ถึงสามแล้วก็ซื้อ ร้าน คุณต้าต้องแบบนี้เหรอคะนี่เหรอ
ใช่ใช่เอาเราทำมาสิ ทำมาสิ
เอาเอาเอามา
อย่างนี้ ยกขึ้นมาอย่างนี้เออนั่นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วเมื่อกี้ถูกต้องแล้วอย่างนี้ จ้ะจ้ะถูกต้อง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จ้ะจ้ะจ้ะ
ไปเคลียร์กันเฟรมไม่สวยเลยที่ถ่ายมา
ก็ไม่ต้องไปเชียร์ก็เราก็นั่งดูธรรมดา แต่ถ่ายรูปได้เดินไปถ่ายรูปได้
ไม่เห็นคนรำเลย
จ้ะจ้ะจ้ะ
ดีแล้วเราไป
ดีแล้วไปที่สองนั่นแหละถ้าเราไปที่หนึ่งก็ ลูกสาวพี่ไปเชียงใหม่
ครูอย่าถ่ายตอนอ้าปากนะ
ก็เพื่อนคนนี้แหละ
มันน่าเกลียด จะถ่ายตอนแบบปิดปิดปากหน่อยอย่างเงี้ย
นั่นแหละต้องขยาย ต้องขยาย
หนึ่งนอมสองแมมแมมป้าแต๋ว ป้าแต๋ว
กลับมา
ไม่ต้องเอาวันไหน วันพฤหัส ไปกันนะหนูจะจองที่โต๊ะนึงนะ บ้านก็ได้เนาะบ้านพี่ บ้านมีแมมมีประภัยมีปะมีคุณนอมมีลุง
กินเลยจ้ากินเลย ป้าสุจะมาไหมเนี่ย
สุแล้วคุณเจ้าไปด้วย
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ศาสตร์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ช้อปปิ้งอยู่สนั่น สุดรู้สุดออก ตาตาพาเที่ยว ตาตาพาเที่ยว ตาตา